สบายดีสบายดีมุกคนทุกคนนองมือนี่เป็นมือทีข่อยสร้างง YouTube สำเร็จล่ะกาอันนี้กับเป็นคลิปแรกพี่ข่อยมาทายอยากมั่งความสิข่อยก็เลย่ยอันน่ะพายางดินแข้มค้องแมวคล้องฟังกซ่นี่ด้เรียบึงหนักเนี่ยนตกหนักขึ้นแห่งร้ายมากมาก็มาผู้เดียวโอมีมู บรรยากาศดีไรเย,ยสิพายยางมาจบบิวอันนี้ก็เป็นคลิปแหลกเนาะที่ข่อยเลยไทยหูทำค้องทำค้องขีนลาย างมือนี่กับบรรยากาศดีร้ายเนาะเพราะว่า,วามันชื้นค,คืมเนี่ยเหมือ่อฝนมันบวแดดเสื่วงเล็งๆจะมีข้อเจว่ามะยางออกกําลังกายมะยางดีเนาะคนกับคนขางจะลายแต่ว่าอันนี้มันยังเว้นแล้วก็บ,บอกว่าได้มีคนปนไง มอค่อยมีคนานใดเนาะนีฝากหน่อยก็จะมีอนอะันนั้นเนาะมันเป็นมันเป็นไทยอีสานสินะ